สิบบาทได้แค่สามชิ้นโอ้โห โคตรแพงเลย เฮ้ยไม่ให้หรอกไม่ต้องมามองถ้าอยากกินน่ะก็เอามาดิสิบบาทอ่ะ เฮ้ยมีค้า ขายอะไรบ้างเนี่ย
จะซื้ออะไรเหรอจ้าหนูเนี่ยเมียเลือกเยอะแยะเลยดูสิเนี่ย
อ๋อนี่อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
มีลูกพลับมีมาม่ามีกล้วยแขกทอดด้วยเนี่ย
งั้นผมเอาลูกพลับสองลูกแล้วกัน
มียี่สิบบาทใช่ไหมเนี่ยได้ลูกพลับลูกเดียวละของแพงช่วงนี้อ่ะ เนี่ยเอาขึ้นตามค่าน้ำมันหมดเอาไปเลยยี่สิบบาทจะเอาไม่เอา เอามาตัง กินไปยี่สิบบาทเนี่ย ถ้าจะเอาสองลูกต้องเพิ่มตังมาอีกยี่สิบ
ยี่สิบบาทได้แค่ลูกเดียวโอ้โห
เอาไปเถอะของแพง
จะอิ่มไหมเนี่ย
อิ่มก็ต้องอิ่มแหละ
เออไหมคะขายอะไรบ้างเนี่ย
มีอะไรจะซื้ออะไรเหรอลูก เอาอะไรมั่งเอามาม่ากล้วยแขกเนี่ยลูกพลับก็สดอร่อยลูกนะกล้วยแขกก็อร่อย
เออ เอา เออผมมีงบแค่ยี่สิบงั้นขอลูกพลับลูกนึงแล้วกัน
นะ โอ้ยนี่เจ้าหนู พวกนี้ของถูกเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยรู้ไหมลูกพลับสามลูกกินได้อิ่มเลยกินได้หมดเลยเลยเอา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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันก็ได้ขายหมดเร็วๆจะได้กลับบ้านกันแล้ว
โอ
เอามาตังเอามาเอามา
้ โอเคครับ
รับรองอิ่มแน่เลยของถูกๆอย่างเนี้ยฉันก็ขายถูก
ว้าว สามลูกเลยเหรอ อิ่มแน่นอนเลย
เนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาจ้าเนี่ยขนมผลไม้ถูกๆจ้า
ผมมีแค่ห้าบาทนะครับผมขอซื้อมาม่าห่อหนึ่งครับ
สงสารเด็กเดี๋ยวฉันจะจัดให้เนี่ยตอนนี้มาม่าห่อละแปดบาทแล้วมีแค่ห้าบาท นี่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 เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้เอาไปสักครึ่งห่อพอนะ เนี่ย เอาไปเลย เครื่องไม่มีแถมนะเครื่องปรุงเนี่ยเอาไปเลย
ฮะ ครึ่งห่อเครื่องปรุงก็ไม่แถมอะไรเนี่ย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาไป เฮ้ย มีตังค์อยู่ห้าบาทจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย หิวก็หิวละ ไปดูร้านหนูก่อนดีกว่า
ช่วงนี้ของก็ขายยากของแพงแล้วขายยากจังเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวซื้ออะไรอะหนู
มีมาม่าขายด้วยเหรอครับ
มีสิ
งั้นเอามาม่าห่อหนึ่งครับ
เอามาม่าห่อเหรอ อืมได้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 เนี่ย
Okay.
ฉันไปได้ที่สินค้าลดราคามาความจริงห่อละแปดบาทนะแต่ฉันขายเอาห้าบาท
ขอบคุณมากครับ
ฉันไม่เอากำไรเยอะหรอก
เย้
เอาหลังมาซื้ออีกนะ
ได้มาแล้ว อ่าวันนี้ไปซื้อขนมกล้วยมา ไปดูสิ ได้กี่ชิ้น ฮะ มีแค่นี้เหรอ สิบบาทได้แค่สามชิ้นโอ้โห โคตรแพงเลย เฮ้ยไม่ให้หรอกไม่ต้องมามองถ้าอยากกินน่ะก็ เอามาดิสิบบาทอ่ะ วันนี้เราไปซื้อขนมกล้วยแขกมาสิบบาทมาดูกันว่าจะได้กี่ชิ้น โอ้โหได้ตั้งหลายชิ้นเนี่ยอิ่มแน่นอนเลย เอ้าเจ้าหมาจะกินด้วยเหรอมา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 เดี๋ยวฉันป้อนเองเลยอ่ะ โอเค เอ้าเจ้าอะไรนุ่มจะเอาด้วยเหรออ่าเอาไปเอาไป เฮ้ย คุ้มจริงๆเลยสิบบาทได้เยอะขนาดนี้อิ่มทั้งหมาทั้งคนน่ะ